เฮ้ยมึงทำอะไรวะ เร็วหน่อยดิว่าในมาสายแล้วเนี่ยใส่หน้ากากมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย มานี่เลย จอช จอชมานี่ดิ ไอ้เชี่ยเนี่ยไม่น่าเป็นหัวหน้าคนได้
โอ้
จอช
เออมีอะไร
เออ มึงจ้างไอ้นี่มาทำไมจอช
อ๋อคือว่า
เฮ้ยหยุดกูก็อยากฆ่ามันเหมือนกันฉันไม่ได้แค่จะฆ่ามันอย่างเดียวฉันจะเจือนเจียวมันออกและเอาไปสับให้หมูกินแต่ตอนนี้เราทำไม่ได้มันจ้างเราถ้ามันตายใครจะให้เงินเราล่ะไอ้ควายมึงคิดบ้างไปเจอหมอนี่ได้ไงวะเนี่ยโอ้โหจอชฉันโคตรเบื่อแกเลยว่ะนี่แกจ้างใครมาทำงานคู่กับฉันเนี่ยดูมันแต่งตัวเนี่ยใส่มาทำเชี่ยอะไรหน้ากากมึงไปเจอมันอยู่งานวัดหรือไงวะเนี่ยแล้วฉันต้องทำงานคู่กับไอ้เวรนี่มึงกลับเข้าไปข้างในเลยไปเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
อ๋อโอเคใครเป็นเจ้านายกันแน่วะเนี่ย
เฮ้ยมึงเอามาทำไมโยนทิ้งไปอืมนี่ใช้ไอ้นี่จัดการตรงนั้นนะเข้าใจเดี๋ยวก่อนนะมันได้ให้ค่าตัวร้อยห้าสิบบาทหรือเปล่าวะ เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ ฉันจะเป็นคนฆ่ามันเอง ฝากด้วยเพื่อน